สวัสดีทุกคนที่หลงเข้าไปดูคลิปนี้ตอนกินข้าวกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้คลิปนี้เนี่ยเรามา Preview พี่นิวกันนั่นเองนะครับหรือถ้าเกิดว่าเอาชื่อเต็มเนี่ยตัวละครตัวนี้จะมีชื่อว่า Neuvillette นั่นเองครับแหมชื่อโคตรเท่เอาเป็นว่าตัวละครนี้เนี่ยจะเก่งขนาดไหนแล้วก็เป็นตัวละครตำแหน่งอะไรอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันในคอนเทนต์หลักกันเลยครับแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหาของคลิปนี้กันครับผมขอแนะนำร้านดีๆอย่าง Richman Shop เป็นร้านรับเติมเกมในราคาถูกบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถเติมเกมบนเว็บไซต์ richman shop dot com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง สิบ เดือน สะดวกปลอดภัยคุ้มกว่าเติมเองแน่นอน แถมยังสามารถเติมได้หลายเกมแล้วก็หลายแอปพลิเคชันมากๆอีกด้วย โนหนึ่งเรื่องเติมเกมต้อง Richman Shop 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 เริ่มมาจากในส่วนของ base stat กันก่อนนะครับ ในส่วนของพี่นิวเนี่ยจะมี base เอช พี ที่ค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลยนะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยเก้าสิบห้า นะครับ และมี base เอ ที เค ค่อนข้างที่จะต่ำเมื่อเทียบกับตัวละคร ห้า ดาวทั่วไปนั่นคืออยู่ที่ สองร้อยแปด ครับ หมายความว่าตัวละครตัวนี้ต้องใช้ค่า เอช พี แน่นอนนะ โดยตัวละครตัวนี้เติบโตเป็นความแรงคินะครับผมให้มาถึง สามสิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เนาะต่อมาจะเป็นในส่วนของ Active Skill กันบ้างนะครับ มากันที่การโจมตีปกติและชาร์จโจมตีนะครับ ในส่วนของการโจมตีปกติไม่มีอะไรมากครับผม ตัวละครตัวนี้ไม่ค่อยเน้นการโจมตีปกติสักเท่าไหร่ ก็แค่เอ่อมันตีปกติได้ สาม ครั้งอะนะ แต่ชาร์จโจมตีเนี่ยมีทั้งหมด สาม รูปแบบด้วยกันครับ การชาร์จโจมตีมีชาร์จโจมตีแบบสีแดง ก็คือเอ่อเป็นชาร์จโจมตีโง่ๆเลย มันจะใช้ค่าพลังกายเนี่ยทั้งหมด ห้าสิบ หน่วยนะครับ และปล่อยตัวของวงแหวนน้ำใส่ศัตรูสร้างความเสียหายน้ำเป็นวงกว้าง ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยเป็น damage แบบพลังโจมตีนะครับ คือไม่ได้ใช้ค่าพลังชีวิต ถ้าเกิดคุณอยากใช้ค่าพลังชีวิต คุณต้องไปการชาร์จโจมตีแบบสีเขียว ก็คือตัวของ Equitable Judgment นะครับ แต่ว่ากว่าจะเป็น Equitable Judgment เนี่ย คุณจำเป็นที่จะต้องทำชาร์จโจมตีแบบสีเหลืองก่อนนะครับ นั่นคือในส่วนของ Legal Evolution นั่นเองครับ การชาร์จโจมตีแบบสีเหลืองครับผม ในขณะที่ชาร์จโจมตี ในขณะที่คุณกดค้างอยู่เนี่ย ตัวของพี่นิวจะทำการรวบพลังแห่งน้ำบรรพกาลเท่ไหมก็คือจริงๆก็คือแบบว่าเตรียมปล่อยพลังคลื่นเต่าไว้แหละครับ ซึ่งในสภาวะนี้เนี่ยตัวของพี่นิวจะสามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยนะครับ ถึงแม้จะกำลังชาร์จโจมตีอยู่ ก็คือแบบชาร์จโจมตีไปเดินไปได้อะไรประมาณนี้เนาะ และในระหว่างที่อยู่ใต้สภาวะนี้นะครับ มันจะดูดซับตัวของ Source Water Drop ซึ่ง Source Water Droplet เนี่ยมันจะมาจากพวก skill นะครับ แต่เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน เอาเป็นว่าไอ้ Droplet เนี่ยไม่ได้ต่างอะไรจากในส่วนของหน้าทางเลย ก็คือมันจะปล่อยตัวของโอบออกมาที่ถ้าเกิดเราไปหยิบมันจะฟื้นฟูใช่ไหม แต่อันเนี้ยมันจะดูดเข้าตัวมาเลยครับ เออ ก็คือเราไม่ต้องเดินเก็บเองเลย มันมันแบบมันเอา droplet ดูดเข้าตัวเรามาเลยนะครับ โดยไอ้ droplet ตรงนี้เนี่ยจะเร่งความเร็วการก่อตัวของพลังคลื่นเต่า แล้วก็จะฟื้นฟูพลังชีวิต สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดต่ออันนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเอ่อรวบรวมไม่สำเร็จหรือว่าแบบว่าเออในระหว่างที่กำลังแบบเบ่งพลังคลื่นเต่าแล้วคุณปล่อยมือก่อนเนี่ย มันจะออกมาเป็นการชาร์จโจมตีแบบสีแดงนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณชาร์จสมบูรณ์ มันจะกลายเป็นการชาร์จโจมตีแบบสีเขียวหรือ Equitable Judgment นั่นเองครับ โดย Equitable Judgment เนี่ยจะปล่อยพลังคลื่นเต่าไปยังศัตรูเป็นเส้นทางตรงนะครับ พร้อมทั้งสร้างกระแสน้ำเป็นวงกว้างอย่างต่อเนื่อง แล้วก็จะไม่ใช้พลังกายเป็นเวลาทั้งหมด สาม วินาทีนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าตัวของพี่นิวเนี่ยมีเลือดสูงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ การปล่อยตัวของ Equitable Judgment เนี่ยครับมันจะเสียพลังชีวิต แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อ ศูนย์จุดห้า วินาทีไป หรือก็คือประมาณวิละ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดนะครับก็คือมันน่าจะเสียพลังชีวิตอยู่ได้ประมาณสักเอ่อสามวิละมั้งก่อนที่จะไม่เสียอะไรอีกเลยนะครับซึ่งคุณสามารถฮิวเลือดได้ด้วยการเก็บตัวของ droplet นั่นเองซึ่งมันเก็บได้อยู่แล้วนะครับจากการชาร์จโจมตีมันจะดูดเข้าตัวมันเลยเนาะโดยความเสียหายของ Equitable Judgment เนี่ยครับมันอยู่ที่ สิบสามจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดณพรสวรรค์เลเวลเก้าครับซึ่งถือว่าแรงพอสมควรนะเพราะว่ามันติดรัวๆนะครับต่อมาจะเป็นในส่วนของสกิลธาตุครับผม โอ ที เอส I Shall Replay นะครับสกิลนี้เนี่ยจะเรียกตัวของน้ำตกออกมานะครับก็คือเป็น Raging Waterfall เนาะซึ่งสร้างความเสียหายตามค่าพลังชีวิตสูงสุดของของเอ่อพี่นิวนะครับโดยณเลเวลเก้าของพรสวรรค์เนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดนะครับซึ่งเมื่อตัวของสกิลนี้เนี่ยมันโดนศัตรูใช่ไหมมันจะเอ่อเกิดตัวของ Source Droplet สามอันบนพื้นนะครับก็คือมันจะสร้างตัวของ Source Droplet ขึ้นมานั่นเองนะอ้อลืมบอกนะครับว่าในระหว่างที่คุณชาร์จโจมตีอยู่เนี่ยถ้าเกิดคุณกดสกิลธาตุมันจะเสียพลังชีวิตนะครับเอออันนี้อันนี้ลืมพูดไปเนาะไม่ใช่ว่าแบบแค่ชาร์จโจมตีแล้วจะเสียนะครับคือมันต้องกดสกิลธาตุถึงจะเสียเนาะแต่ก็แลกมากับการที่คุณจะได้ตัวของ Source Droplet มาทั้งหมดสามอันนั่นเองครับก็คือเอ่อฮิลประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่ออันก็ถือว่าฮิลแรงนะครับถือเป็นตัวละครที่คุณสามารถเล่นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีตัวฮิลด้วยซ้ำก็ว่าได้นะครับในส่วนพี่นิวเนาะทั้งเลือดเยอะทั้งฮิลแรงอะไรประมาณนั้นแต่ฮิลได้แค่ตัวเองนะครับแล้วก็พลังของพี่นิวเนี่ยตัวของพลังปฐมภูมิจะเป็นพลังปฐมภูมิประเภทพลังวิญญาณนะครับซึ่งความเสียหายเนี่ยมันก็น้อยอยู่แล้วเราไม่ต้องพูดถึงเนาะแต่ว่ามันสามารถเอ่อเอาไปใช้กับพวกมอนที่แพ้พลังวิญญาณได้อะไรประมาณนั้นต่อมาจะเป็นในส่วนของท่าไม้ตายครับผมตัวของ O Tide I Have Returned ตัวของสกิลนี้นะครับผมนะมันจะทำการแบบว่าเออตอนกลาง ulti เนี่ยมันจะเป็นแบบเหมือนเอาน้ำตกขนาดใหญ่เนี่ยลงใส่มอนรอบข้างนะครับถ้านึกภาพไม่ออกให้นึกถึง ulti นิลูแต่ว่ามันกว้างกว่า ulti นิลูหน่อยนะครับก็น่าจะประมาณวง ulti ของอายาโตะไหมผมไม่แน่ใจว่าอายาโตะ ulti กว้างแค่ไหนนะครับแต่เป็นว่ามันจะเอ่อกด ulti ตามที่คุณเห็นในตัวอย่างนั่นแหละเออ ซึ่งจะสร้างสายเป็น burst damage นะครับอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดแล้วก็จะมีการปล่อยตัวของน้ำตกลงมาอีกสองอัน อันละ สิบห้าจุดสี่แปด ของพลังชีวิตสูงสุดนะครับ ก็คือค่อนข้างจะแรงเหมือนเหมือนกับว่าสกิลเนี้ยจะสร้าง damage อยู่ที่เอ่อ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตโดยประมาณนะครับ แบบไม่ crit ที ถ้า crit น่าจะแรงมากนะครับ อาจจะเป็นแสนได้เลย โดยสกิลนี้เนี่ยมี cooldown อยู่ที่ สิบแปด วินาที แล้วก็ใช้พลังงานธาตุ เจ็ดสิบ หน่วยครับ และในตอนที่กดเนี่ย มันจะสร้างตัวของ Source Water Droplet มาอีก หก อันนะครับ เรียกได้ว่าตัวละครตัวนี้ นอกจากสกิลธาตุจะปล่อยตัวของ Droplet สาม อัน แล้ว ulti ปล่อยมาอีก หก อัน ก็คือ heal กันขี้แตกเลยครับ heal โคตรแรงบอกเลยตัวนี้ ไม่ต้องใช้โคโคมิก็ heal ทันว่างั้นเถอะ แต่เพื่อนร่วมทีมก็อีกเรื่องนะครับ <laughs> หากคุณกำลังมองหาร้านขาย ไอ ดี reroll คุณภาพที่ซื้อได้ชัวร์ป้าบและมีประกันยาวๆตลอดชีพ ผมขอแนะนำร้านดีๆอย่าง Arcade ครับ เขาเป็นร้านขาย ไอ ดี reroll และ ไอ ดี เริ่มต้น ห้า ดาว เพชรเยอะหลากหลายราคาและมีประกันถาวรตลอดชีพ เด็ดทุกการสุ่มโนหนึ่งทุกราคา สายกาชาอย่าพลาดนะครับ มากันที่ในส่วนของ Passive Skill กันบ้างครับผมพรสวรรค์ติดตัวอันแรกนะครับ เมื่อตัวละครในทีมเนี่ยพุ่งตัวในน้ำจะเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมก็ถือว่าดีสำรวจเมืองใต้น้ำได้ค่อนข้างจะโอเคเลย และพรสวรรค์เลื่อนขั้นอันที่หนึ่งครับผมเมื่อตัวละครในทีมทำให้เกิดปฏิกิริยาธาตุประเภท ระเหย แช่แข็งใช้ไฟฟ้างอกเงย กระจาย หรือตกผลึกนะครับตัวของพี่นิวเนี่ยจะได้รับตัวของเอฟเฟกต์ Past Draconic Glory นะครับโดยเอฟเฟกต์นี้เนี่ยจะซ้อนทับได้ทั้งหมด สาม อันนะครับและอยู่เป็นเวลาทั้งหมด สามสิบ วินาที ซึ่งจะทำให้การชาร์จโจมตีแบบสีเขียวหรือว่า Equitable Judgment นี้นะครับจะสร้างความเสียหายแรงขึ้นสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับถือว่าแรงมากๆ และพรสวรรค์เลื่อนขั้นอันที่สองครับผมทุก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของพลังชีวิตปัจจุบันที่สูงกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ของพี่นิวเนี่ยครับจะได้รับโบนัสน้ำ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์โดยความสามารถนี้จะเพิ่มได้มากที่สุดอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับก็คือเราจะได้รับโบนัสน้ำจากตัวของพรสวรรค์อันนี้เนี่ยสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์เลย เมื่อพลังชีวิตของคุณเนี่ยมันสูงกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับก็คือเหมือนเกมมันพยายามให้เราเลี้ยงเลือดให้เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์เอาไว้ครับถ้าเกิดคุณจะทำแบบว่าโบนัสน้ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์เนาะต่อมาครับผมมากันที่กลุ่มดาวที่หนึ่งกันบ้างครับกลุ่มดาวที่หนึ่งเมื่อพี่นิวเนี่ยเข้าการต่อสู้จะได้รับตัวของ เอฟเฟกต์ Past Draconic Glory ของพรสวรรค์อันนั้นเนี่ยครับเพิ่มไปเลยหนึ่งชั้นโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับก็คือไม่ต้องทำปฏิกิริยาก็ได้มาแล้วเนาะนอกจากนี้เนี่ยในส่วนของ skill นอกจากนี้เนี่ยในระหว่างที่คุณชาร์จโจมตีนะครับผมนะมันจะกันกระเด็นให้ด้วย ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าตัวของกันกระเด็นอันนี้มันกันได้ขนาดไหนมันกันแบบไรเดนหรือเปล่าหรือมันกันแบบเดย่าหรือมันกันแบบซิงชิวหรือยังไงนะครับผมก็ไม่แน่ใจเพราะเขาไม่ได้เขียนเนาะเขาบอกแค่ว่าเพิ่มความสามารถในการต้านทานการหยุดชะงักนั่นเองกลุ่มดาวที่สองครับผมนะในส่วนของพรสวรรค์เลื่อนขั้นอันแรกหรือว่าไอพรสวรรค์ที่เพิ่มความแรงในการชาร์จโจมตีนั่นนะเออจะได้รับการเสริมพลังของเอฟเฟกต์ Past Draconic Glory นะครับจะทำให้ความแรงคีเนี่ยของการชาร์จโจมตีเพิ่มขึ้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ต่อ stack นะครับโดยจะสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ซึ่งถือว่ากลุ่มดาวที่สองเนี่ยค่อนข้างจะโกงมากๆนะครับใครที่อยากจะเปิดพี่นิวเนี่ยผมมองว่า ซี สอง น่าสนใจนะครับเออเชียร์ ซี สอง นะเพิ่มความแรงคี สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ของการชาร์จโจมตีนะครับน่าจะแรงมากเลย กลุ่มดาวที่สามครับไม่ได้มีอะไรมากครับผมก็คือการเพิ่มตัวของเลเวลการโจมตีปกติไปทั้งหมดสามเลเวลนั่นเองฮะก็จะทำให้ชาร์จโจมตีแรงขึ้นเนาะในส่วนของกลุ่มดาวที่สี่ครับเมื่อพี่นิวเข้าร่วมการต่อสู้และได้รับการรักษาจะทำให้เกิดตัวของ Source Droplet หนึ่งอันเอฟเฟกต์นี้จะเกิดได้หนึ่งครั้งทุกๆสี่วินาทีนะครับกลุ่มดาวนี้ผมมองว่ามันแพงเกินไปนะครับสำหรับการได้ตัวของ Source Droplet มาเพิ่มอีกหนึ่งอัน ซึ่งนั่นแหละ ซี สี่ เลยอะแล้วคุณได้ Droplet เพิ่มอีกแค่หนึ่งอัน ซึ่งมันน้อยไปนะครับสำหรับผมนะเออไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ซี ห้า เพิ่มเลเวล ulti แค่นั้นแหละ มาต่อกันที่ในส่วนของ ซี หก ครับผมนะ เมื่อคุณเก็บตัวของ Source Water Droplet จากการชาร์จโจมตีแบบ Equitable Judgment เนี่ย มันจะยื้อเวลาตัวของการชาร์จโจมตีให้นานขึ้นอีก หนึ่ง วินาทีต่ออันนะครับ เท่ากับว่าถ้าเกิดว่ามันมีตัวของ Source Water Droplet อยู่สัก สาม อัน คุณก็จะชาร์จโจมตีได้นานขึ้น สาม วิอะไรประมาณนั้น ก็จะทำ damage ได้นานกว่าเดิมแล้วก็แรงกว่าเดิมนั่นเองครับ นอกจากนี้เนี่ยในส่วนของการชาร์จโจมตีแบบ Equitable Judgment เนี่ยมันจะปล่อยกระแสน้ำสองสาย ทุกๆสองวินาที ซึ่งกระแสน้ำแต่ละสายเนี่ยจะสร้างความเสียหายน้ำเท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดของพี่นิว และความเสียหายนี้เนี่ยจะนับเป็นในส่วนของการชาร์จโจมตีนะครับ ก็คือเอาง่ายๆ มันคือคุณนึกถึง ulti อายากะ เวลาคุณมี ซี สอง เนี่ย ulti อายากะมันจะออกมา สาม ลูกใช่ไหม อันเนี้ยก็คือการชาร์จโจมตีแบบ สาม เส้นนั่นเองครับ แต่ว่าเส้นข้างๆเนี่ยมันจะเล็กกว่าอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็สร้างความเสียหายน้อยกว่า แต่ถามว่าดีไหมก็ดีนะครับ ซี หก ก็คือเป็นพลังคลื่นเต่า สาม อันเท่ๆเลยอะไรประมาณนั้นเนาะสรุปแล้วตัวละครนี้เป็นอย่างไงบ้างเป็นตำแหน่งอะไรนะครับ ตัวของพี่นิวเนี่ยเป็นตัวละครที่ผมมองว่าณปัจจุบันเนี่ยเป็นตัวละครที่เก่งนะเมื่อเทียบกับตัวละครในปัจจุบันนะแต่ว่ายังไม่ได้เก่งหวือหวาอะไรขนาดนั้นเพราะว่าเรายังไม่มีตัว buff ที่ดีพอนะครับเนื่องจากตัวของพี่นิวเนี่ยใช้ตัวของสเกลค่าพลังชีวิตมาในการโจมตีเนาะมันทำให้มีตัวละครไม่เยอะนะครับที่ buff การโจมตีได้ก็อย่างเช่น ตัวของเย่หลาน ซี สี่ ที่สามารถ buff ตัวของพี่นิวได้อะไรประมาณนี้นะครับหรือเล่นแค่สั่นฟองน้ำก็พอจะ buff พี่นิวได้อยู่บ้างนะครับแต่เอาเป็นว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยปัจจุบันยังไม่มีตัวละคร buff ที่เจ๋งพอคุณอาจจะต้องเอาไปเล่นในตี้แบบ nation ที่ไม่ใส่ชิงชิวเว้ยคือเป็น nation แบบเบนเน็ตเซียงหลิง ส่วนอีกตัวนึงเนี่ยอาจจะเป็นจงลี่ก็ได้นะครับเอามาในส่วนของโล่มันลดต้านทานได้แล้วก็กันกระเด็นให้พี่นิว ซี ศูนย์ เนาะส่วนตำแหน่งของพี่นิวเนี่ยผมมองว่าเป็นในส่วนของตำแหน่งเอ่อ main ดี พี เอส หรือ on field driver นะครับเป็นสองตำแหน่งมันก็คือตำแหน่งเดียวกันนั่นแหละเอาจริงๆอ่ะก็คือเป็นตัวละครแปะน้ำในสนามนะครับณปัจจุบันเนาะแต่ถ้าเกิดในอนาคตเนี่ยมันมีตัว buff ที่ดีกว่านี้ ก็จะเป็น main ดี พี เอส อย่างเต็มตัวเลยก็คือแรงแบบแรงแรงเลยเลยว่าโอ้โหคือเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันให้มาสูงนะครับถ้าเกิดว่ามีตัว buff ที่ดีเนี่ยคือมันจะสูงกว่านี้แน่นอนก็คือ damage จะดีกว่านี้แน่นอนครับแล้วอาวุธผมคิดว่าอันไหนเจ๋ง ส่วนตัวผมมองว่าเป็นในส่วนของอาวุธประจำตัวของพี่นิวอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีอาวุธประจำตัวของพี่นิวเนี่ยผมมองว่าโดนัทพอใช้ได้อยู่แต่ อืมอาจจะไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับแต่ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้เพราะว่ามันให้มาเป็น เอช พี ใช่ไหมหรือไม่ก็เป็นในส่วนของอาวุธของเอ่อไปซูก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็น เอช พี เหมือนกันเนาะแถมมันยังให้โล่มาด้วยนะครับแปลว่าคุณไม่จำเป็นที่จะต้องมี ซี หนึ่ง คุณก็สามารถกันชะงักได้เพราะว่ามันมีโล่ขึ้นมานั่นเองเออเป็นอาวุธห้าดาวให้โล่อะไรประมาณนั้น หรือจะใส่ในส่วนของสมุดลอสก็ดีนะครับสมุดลอสเนี่ยถึงแม้จะเป็นสมุดหลุด rate แต่ว่าให้อัตราคิที่สูงมากและให้ความเร็วเคลื่อนที่ของคุณมาพร้อมกับในเรื่องของการแจกโบนัสธาตุให้กับคุณนะครับซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ดีสำหรับพี่ดิวมากๆนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับอาวุธห้าดาวนะครับแต่ถามว่าถ้าเป็นอาวุธสี่ดาวเราใช้อะไรดีใช่ไหมอาวุธสี่ดาวเนี่ยผมคิดว่าเราสามารถใช้ได้เกือบหมดเลยที่เป็นอาวุธประเภทที่แบบเพิ่มความแรงในการชาร์จโจมตีนะครับขอแค่มันไม่ได้ให้ เอ ที เค มาก็พอเพราะว่าพี่นิวไม่ได้ใช้ เอ ที เค พี่นิวเขาใช้ เอช พี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกแบบว่าอาวุธอย่าง Sacrificial Jade ที่มาจาก บี พี อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะเป็นแบบ Widsith อ่ะผมมองว่า Widsith ก็ใช้ได้นะครับหรือ Black Cliff ก็ใช้ได้เหมือนกัน ถึงแม้ว่า Black Cliff เนี่ยตัวของเอ่อ perk อาวุธมันจะให้มาเป็นค่าพลังโจมตีนะครับแต่ว่าตัวของออฟหลักมันเนี่ยให้ความแรงคีมาซึ่งถือว่าค่อนข้างจะโอเคเลยนั่นเองถามว่าตัวละครตัวนี้ต้องใช้พื้นพลังงานไหมส่วนตัวผมมองว่าเอ่อ มีสัก หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ละกันนะครับ มันไม่ได้ต้องใช้เยอะขนาดนั้นเนาะอืมเพราะว่ามันเป็น main ดี พี เอส มันออกมายืนในสนามนะครับ ส่วนอัตราคีความแรงคีก็ตามศรัทธาแล้วกันนะครับ แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยควรมีอัตราคีสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ความแรงคีสัก หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ อันนี้คือขั้นต่ำเลยนะครับ แล้วเอาจริงๆเนี่ยมันควรจะทำได้มากกว่านั้นด้วยซ้ำเพราะว่าตัวละครตัวนี้มันโตมาเป็นความแรงคีเนาะ ก็อาจจะได้เห็นคนทำแบบว่า stat เจ็ดสิบ สองร้อย อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เลือดเนี่ยสัก สามหมื่น กำลังดี สามหมื่น ขึ้นไปนะครับ ผมเชียร์ว่า เอช พี ประมาณ สามหมื่น ขึ้นไป ไม่ได้ยาก สามหมื่น ของเอ่อพี่นิวเนี่ย เพราะว่าพี่นิวเป็นตัวละครที่base เอช พี สูงนะครับ ก็พยายามเอาแล้วกันนะครับ ในส่วนของการบิวตัวละครตัวนี้นะ ส่วน artifact ที่ผมแนะนำเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเซตเอ่อ Marechaussee Hunter นะครับ ถ้าผมอ่านผิดก็ต้องขออภัย เซตนี้เนี่ยความสามารถของมันก็คือเมื่อใส่ สอง ชิ้นคุณจะได้รับเอ่อตัวของความสามารถในการโจมตีปกติและชาร์จโจมตีแรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดคุณใส่ สี่ ชิ้น มันจะเพิ่มตัวของอัตราคีให้กับคุณ สาม stack นะครับ หรือว่าประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับว่าคุณทำเลือดลดเลือดเพิ่มได้ถี่ขนาดไหน ก็คือทุกครั้งที่เลือดลดหรือเลือดเพิ่มแบบไหนก็ได้นะครับ มันจะให้ค่าอัตราคีมา สิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง โดยแต่ละ stack เนี่ยจะอยู่ที่ ห้า วินาทีต่อ stack และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบกันหรือเปล่า ถ้าชอบได้ก็อย่าลืมที่กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไปกด sub ขอให้ได้ตัวหน้าตู้ในสิบ roll
When I popped off, then your girl gave me just a little bit of luck. Joe, baby, so cold. He from the north, he from the Canada. Bankroll solo, I got nothing else that I can withdraw. Run out the door, I shine my wrist.